สำหรับวันนี้นะคะที่จะเกี่ยวกับ คำถาม3ข้อนี้นะคะคือหนูได้ความรู้จาก3ข้อนี้ก็เลยขอจะแบ่งปันกับอาจารย์ที่ประชุมที่เมื่อกี้คุยกันนะคะ ข้อที่1นะคะ ศึกษาทางไกลนะคะก็ ความหมายก็จะเป็นระหว่างผู้เรียนกับผู้สอนก็จะไม่ได้อยู่ที่เดียวกันไม่สามารถคือมองเห็น ตัวต่อตัวได้นะคะ แล้วก็อย่างสำหรับผู้เรียนนะคะก็จะสามารถเลือกเรียนความรู้ต่างๆตามความต้องการของตัวเองนะคะอันนี้ก็จะสอดคล้อง กับ ผู้เรียนธรรมชาติที่เขาอยากเรียนตามความต้องการของแต่ละคนแล้วก็ตามพื้นฐานของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ก็ เรียนรู้จากทางการศึกษาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบสำหรับข้อที่1นะคะ ต่อมาข้อที่2นะคะที่เกี่ยวกับรูปแบบค่ะ รูปแบบที่เกี่ยวกับทางไกลนะคะที่เราคุยที่ในกลุ่ม ดิฉันที่คุยกับอาจารย์นะคะสรุปว่าก็คือ รูปแบบจะ มี2แบบค่ะแบบที่1ก็คือทางเดียว เป็นการศึกษาที่ก็คือ อาจจะเป็นผู้เรียนเรียนอย่างเดียวค่ะไม่สามารถคือสอบถามกับผู้สอนในเวลานั้นนะคะ ข้อ ด้านที่2ก็คือรูปแบบที่2ก็คือ2ทางค่ะ อย่างปัจจุบันนี้เทคโนโลยีค่อนข้างจะพัฒนารวดเร็วนะคะสามารถคือ สอบถามผ่านเทคโนโลยีคือก็ ศึกษาทางไกลเหมือนกันค่ะแต่ก็สามารถสอบถามข้อมูลระหว่างผู้สอนกับผู้เรียนได้ค่ะก็สรุปว่ามี2รูปแบบก็คือรูปแบบทางเดียวกับรูปแบบ2ทางค่ะอันนี้คือคำตอบข้อที่2นะคะ ต่อมาข้อที่3เกี่ยวกับสื่อที่เกี่ยวกับออกอากาศทางไกลนะคะคือที่สรุปว่าก็คือ2ข้อง่ายๆค่ะคือเกี่ยวกับสื่อสิ่งพิมพ์ที่จับต้องได้ก็คือส่วนมากเกี่ยวกับทฤษฎีที่เวลาสอนออกอากาศทางไกลค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือสื่อสิ่งพิมพ์ที่ไม่สามารถจับต้องจับต้องได้ค่ะ ค่ะ คืออย่างหนูสอนเกี่ยวกับภาษาส่วนมากก็คือก่อนที่หนูจะสอนภาษาก็คืออธิบายทฤษฎีเกี่ยวกับออกเสียงยังไงไวยากรณ์ที่เกี่ยวกับภาษาจีนจะเป็นยังไงบ้างส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทฤษฎีก่อนค่ะ พออธิบายทฤษฎีเสร็จตามมาก็คือเกี่ยวกับปฏิบัติการออกเสียงก็คือหนูจะฝึกออกเสียงแล้วก็สอนวิธีการออกเสียงในเวลานั้นก็สามารถผู้เรียนก็คือสามารถในเวลานั้นสามารถคือเขาฝึกตามผู้สอนในเวลาที่เขาดูจากทางไกลตรงนี้ค่ะก็สรุปได้ว่าก็คือ สื่อสิ่งพิมพ์ตรงนี้ก็คือผู้เรียนสามารถจับต้องได้ก็คือเรียนรู้และปฏิบัติได้ในเวลานั้นเลยค่ะ อันนี้ก็คือเท่าที่เป็น ทั้งหมดที่สรุปมาในกลุ่มดิฉันกับอาจารย์ที่คุยกันนะคะขอบคุณนะคะ